สวัสดีครับมื้อนี้ช่อง YouTube ดีคักครับช่อง YouTube น้องใหม่ จะพาพี่น้องมาทำการฉีดพ่น ฮอร์โมนไข่ครับที่ผมได้ หมักฮอร์โมนไข่ไปแล้วครับนี่ครับ จะฉีดพ่นมะนาวต้นที่ใส่ฝุ่นไปแล้วครับ คือเราจะมาเร่ง ดอก เร่งผลของมะนาวต้นนี้ครับ จากต้น เก่าๆครับปลูกไว้โดนแล้วแต่ว่ามื้อนี้ผมจะทำการ ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ครับ นี่ครับมา เริ่ม วิธีฉีดพ่นกันเลยครับว่ามันจะได้ผลผลิตกันจั่งใดครับ คือฮอร์โมนไข่สูตรนี้ที่ผมได้หมักไว้แล้วครับ จนเวลา ใช้งานได้แล้วครับ คือมื้อนี้ผมจะ ทำการฉีดพ่น มะนาวครับ ผมฉีดต้นเดียว ฉีดสองต้นครับบ่ใส่หลายครับ คือที่ผมหมักไว้แล้วนี่ก็คือจะไปใส่อีก ครั้งต่อไปครับ น้ำประมาณ2ลิตรครับ เดี๋ยวไปทำการฉีดพ่นกันเลยครับ ครับคือผมกำลังฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ ให้ต้นมะนาวครับ แต่ว่าเวลาฉีดให้ ฉีดตอนแรกนะครับ ถ้ากลางวันจะบ่ค่อยดีครับให้ฉีดตอนเย็นครับ ฉีดทุก7มื้อครับ ยิ่งดีครับ ถึงแม้มะนาวจะได้หลายปีปานใดก็ ยังสมบูรณ์เป็นหมากคือเก่าครับ คือฮอร์โมนไข่ก็เฮาทำเองครับ ทำครั้งเดียวใช้ได้ หลาย ถ้าพี่น้องอยากให้มะนาวของพี่น้อง ดกก็ให้พี่น้อง ทำฮอร์โมนไข่ฉีดพ่นลองเบิ่งนะครับ ครับแม้แต่ต้นบ่มีหมากก็ฉีดพ่นได้ครับ นี่ครับ ฉีดได้ทุก7มื้อครับ จะทำให้มะนาว งามเร็วครับ แล้วก็ ออกดอก ดก ผลดกครับ ฉีดให้เปียกชุ่มเลยครับนี่ นี่ครับสำหรับมะนาวที่ผมฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนไข่ไปแล้วครับ สังเกตเบิ่งครับ ลูกของมัน ดกเป็นปุ่มอยู่ครับ ถ้าพี่น้องอยากให้มะนาวของพี่น้องดกก็ให้พี่น้อง หาฮอร์โมนไข่มาฉีดครับ หรือจะทำเองก็ได้ครับ ใบเขียวงามครับ จากต้นบ่งามก็งามได้ครับ แค่หาฮอร์โมนไข่มาฉีดก็ได้แล้วครับ สำหรับมะนาว สำหรับการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ ในมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ กดติดตามช่องดีคักให้แหน่เด้อครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ